สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ พบกันอีกครั้งในค่ำคืนของวันที่2 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 นะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าที่เหมือนเป็นนิยายนะคะ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วก็เว้นช่วงมา นานพอสมควรนะคะ ชื่อนิยายเรื่องสัญญารักข้ามชาตินะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอเป็นตอนที่6นะคะ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่รณชัยได้แต่งงาน กับรดา ทั้งคู่นั้นก็ใช้ชีวิตฉันสามีภรรยา ด้วยกันตามปกติ รักใคร่กันดีในช่วงแรกเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ทว่า ลึกๆแล้วรดาเธอนั้น รู้สึกหมั่นไส้ ริษยาและไม่พอใจ ในเรื่องที่รณชัยเขาชอบ ไปยืนดูรูปภาพ ของหญิง ปริศนา ที่คล้ายกับลูกสาวของเจ้าของบ้านคนเดิมเมื่อในอดีตที่มีชื่อว่าน้ำอยู่เสมอๆเป็นประจำ อย่างเช่นในคืนนี้ก็เช่นกัน หลังจากที่รับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อย ทั้งๆที่เขานั้นควรจะอยู่ ใกล้ชิดกับเธอ ตามภาษาผัวเมียแต่ทว่ารณชัยเขากลับไปที่ห้องเก็บงานศิลปะ นั่งดื่มกาแฟที่นั่น เสร็จแล้วเขาก็วาดภาพ เล็กๆน้อยๆตามจินตนาการของเขา เพื่อผ่อนคลายอารมณ์ แต่ทว่า รูปภาพนั้นยังไม่เสร็จเขาก็ค้างทิ้งไว้และยืนมองรูปภาพของ น้ำอยู่ แปลกจังเลย คุณหายไปไหนครับ ตั้งแต่ผม แต่งงานกับรดา เป็นเวลา 2-3 เดือนมานี่ คุณไม่เคยมาเข้าฝันผมอีกเลย แปลกจริงๆ หรือว่า คุณจะไปเกิดแล้วนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ยินดีด้วยนะครับ รณชัยเขาพูด พลางยกมือของเขาใช้นิ้วชี้ขึ้นแตะที่แก้มของรูปภาพ แล้วก็ส่งยิ้มให้เธอ สายตาของชายหนุ่มนั้นจ้องมองลึก เข้าไปในดวงตาของรูปภาพ ราวกับว่าเธอนั้นเป็นสิ่งมีชีวิต และกำลังตอบสนองด้วยการมองสบตาของเขา เช่นเดียวกัน เหตุการณ์ภายในห้องเก็บงานศิลปะ นั้นอยู่ในสายตาของรดาโดยตลอด เพราะห้องนอนของรณชัยนั้นอยู่ที่บ้านชั้นสอง ด้านข้างนั้นเป็นกระจกบานใหญ่สามารถมองต่ำลงมา เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างภายในห้องเก็บงานศิลปะได้อย่างชัดเจน ชิ อะไรกันนักกันหนา เห็นแล้วรำคาญสายตาจริงๆนะพี่รณชัย บ้าบอที่สุด ไม่รู้ว่ารูปนั้นมันมีดีอะไรนะ เห็นยืนมองอยู่บ่อยๆเกือบจะทุกวัน หรือว่า เอ๊ะ จะมีผีอยู่ในรูปภาพนั้นหรือเปล่านะ ถึงได้หลงไหลซะเหลือเกิน หรือว่าใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเหมือนกับใครที่พี่รณชัยเคยรู้จักหรือเปล่า แต่ก็ช่างเถอะ ถึงแม้เธอจะเป็นใครก็ตาม ถ้าหากว่าเธอทำให้ฉันไม่มีความสุข ฉันก็จะจัดการขจัดเธอให้พ้นทาง ไม่ว่าเธอจะมีชีวิตหรือเป็นแค่สิ่งของก็ตาม <laughs> ระดาพูดแล้วก็อมยิ้มมุมปาก มองรณชัยที่กำลังยืนดูรูปภาพ ในสมองของเธอนั้นมีความคิดร้ายๆบางอย่าง ที่ต้องการจะทำให้สำเร็จ อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมารณชัยเขานั้นต้องเดินทางไปดูกิจการร้านค้าที่ต่างเมืองที่ต่างจังหวัด ระดาเธอนั้นอยู่ที่บ้านตามปกติ ในช่วงบ่ายหญิงสาวเดินถือกุญแจเปิดห้องเก็บงานศิลปะ แกล้งทำทีเป็นเดินเข้าไปดูนั่นดูนี่ ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรมากนัก แล้วเธอก็ดึงปิดม่าน รอบๆห้องให้ทึบลง เพื่อไม่ให้คนอื่นนั้นมองเห็น ก่อนจะออกจากห้องไปเธอหันมาแสยะยิ้มให้กับรูปภาพ พี่รณชัยไม่อยู่ วันนี้แหละ ฉันจะได้โอกาสจัดการกับเธอสักทีนะ ขวางหูขวางตามานานแล้ว เป็นปีๆ ฉันต้องเสแสร้งว่ารักงานศิลปะ และชื่นชมรูปภาพของเธอเพราะว่าพี่รณชัยเป็นคนวาด แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในบ้านนี้ฉันใหญ่ที่สุด เฮ้อเสร็จแล้วเธอก็เดินออกมาจากห้องนั้น ไม่ได้ทำท่าทีผิดแปลกแต่อย่างใดแต่ทว่าระดาเธอไม่ล็อก ประตูเหมือนที่ควรจะทำ หญิงสาวแกล้งเดินไปที่รถและบอกกับสาวใช้ว่าเธอจะออกไปธุระ นัดกินข้าวกับเพื่อนไว้นอกบ้าน ถ้ามีอะไรก็โทรหาเธอได้นะ ทำทีแสดงเป็นคุณผู้หญิงของบ้านที่มีจิตใจดีเป็นห่วงเป็นใย บ้านแล้วก็ ยังบอกด้วยว่ากลับมาจะซื้อขนมมาฝากสาวใช้ เมื่อระดาเธอออกไปจากบ้าน ได้ประมาณ1 ชั่วโมง หลังจากนั้น ก็เหมือนมี ใครสักคน ลักลอบเข้าไปในห้องนั้น แล้วก็ทำลายรูปภาพที่รณชัยเขานั้นหวงแหน จน เละเทะ แถมยัง จุดไฟเผา อีกต่างหาก ไม่มีใครในบ้านสังเกตเห็นเพราะว่า ในช่วงบ่ายส่วนมากทุกคนจะอยู่ที่เรือนหลังใหญ่ด้านหน้ากันแล้วก็กวาดสวนตัดแต่งกิ่งต้นไม้ จึงไม่มีใครร่วงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในช่วงเย็น สาวใช้ที่จะเข้าไปทำความสะอาดพอเห็นสภาพห้อง เธอก็กรี๊ดแล้วก็รีบวิ่งมาหาระดาที่เพิ่งกลับเข้ามาบ้าน คุณระดาคะคุณระดา แย่แล้วค่ะ มีคนร้ายบุกเข้าไปที่ห้องเก็บงานศิลปะของคุณรณชัย ทำลายภาพวาดที่คุณรณชัยวาด เละเทะแถมยังจุดไฟเผาด้วยค่ะ เหรอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ระดาเธอแสร้งทำทีเป็นตกใจ เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็รีบเดิน มาที่ห้องเก็บงานศิลปะทำทีเหมือน ว่า เป็นห่วงข้าวของที่รณชัยเขานั้นหวงแหนเสียเต็มประดา เมื่อเปิดเข้าไปภายในห้องเธอก็รู้สึก พึงพอใจยิ่งนัก หญิงสาวนั้นยิ้มในใจ อย่างรู้สึกมีความสุข ดูสิ ขาดเละเทะหมดแล้ว เหลือชิ้นส่วนของภาพแค่กระจิตริด ดูสิ คราวนี้ยังจะมีปัญญามาจ้องหน้าสบตาสามีของฉันอีกหรือเปล่า นางรูปบ้า ระดาพูด แล้วก็หันกลับมาตีหน้าเศร้าพูดกับสาวใช้ แอน รีบเก็บข้าวของพวกนี้แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ นี่ถ้าพี่รณชัยกลับมาคงจะเสียใจน่าดู เดี๋ยวฉันจะไปเปิดดูกล้องวงจรปิดสักหน่อย ว่าคนร้ายเข้ามาได้ยังไง แล้วจะเคลียร์เรื่องตำรวจให้มาดูสถานที่เอง ค่ะคุณระดา แอนรับคำแล้วเธอก็รีบจัดหาอุปกรณ์เข้าไปทำความสะอาดด้านใน ระดาเองเธอก็เดินกลับมาที่ห้องนอนของเธอ หญิงสาวเปลี่ยนเสื้อผ้า เข้าไปอาบน้ำอย่างสบายอารมณ์ พร้อมกับเปิดเสียงเพลงคลออย่างมีความสุข อารมณ์ดีจริงๆวันนี้หมดเสี้ยนหนามตำตาตำใจสักที เฮ้อ อะไรมันก็ดูดีซะจริงๆนะ มีความสุขจังโว้ย ระดาพูดพลางร้องฮัมเพลงเบาๆ ในขณะที่เธออาบน้ำ พร้อมกับเดินออกมาจากอ่างน้ำ แล้วก็รินไวน์ ยกแก้วไวน์ขึ้นดื่ม อย่างอารมณ์ดีสุดๆ เธอรู้สึกมีความสุขมากๆ ที่ไม่ต้องทนเห็นรูปภาพของน้ำอีกต่อไป อีก3 วันต่อมาเมื่อรณชัยเขากลับมาที่บ้าน และรู้เรื่องที่ภาพที่เขานั้นหวงแหนและโดนทำลาย เขาก็รู้สึกเสียใจมาก ชายหนุ่มนั่งซึม อยู่ที่ห้องรับแขก ระดาเมื่อเห็นสามีนั่งเศร้า เธอก็เริ่มเล่นบทภรรยาที่แสนดี เดินเข้ามาแล้วก็บีบน้ำตาน้อยๆ พี่รณชัยขา ระดาขอโทษนะคะ ที่ดูแลรูปภาพที่พี่รณชัยวาด และพี่รณชัยหวงแหนไม่ได้ วันนั้นระดาออกไปทำธุระข้างนอก ไม่รู้ว่าไอ้คนร้ายมันนึกยังไง แอบเข้าไปในห้องเก็บงานศิลปะ แล้วมันก็ไปทำลายรูปภาพแล้วก็เผาทิ้ง มันขโมยของสะสมของพี่รณชัยไป 2-3 ชิ้นค่ะ เป็นรูปภาพเก่าหายากที่พี่ประมูลมาจากงานศิลปะ ระดาเป็นเมียที่ไม่ได้เรื่องเลย ทำให้ของรักของหวงของพี่รณชัยต้องสูญหาย แล้วภาพอีกภาพก็ยังโดนทำลายด้วย รณชัยเขาเงยหน้าขึ้นมองสีหน้าของผู้เป็นภรรยา พร้อมกับถอนหายใจเข้าลึกๆ เพื่อควบคุมสติและอารมณ์เสียใจของเขา เอานาระดาไม่ต้องเสียใจไปหรอกครับ ใครจะไปรู้ว่าจะมีคนร้ายทำอะไรพิเรนทร์พิเรนทร์บ้าบอเข้าไปทำเรื่องพรรค์นั้นในห้องเก็บงานศิลปะของผม แถมยังขโมย รูปภาพสะสมของผมไปอีกด้วย น่าเสียดายจริงๆ แต่ทว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วจะทำยังไงได้ แล้วตำรวจเขาว่ายังไงบ้างครับ อ๋อ ระดาให้แจ้งตำรวจให้จัดการเรื่องนี้แล้วก็สืบได้ความว่า รูปภาพที่โจร มันขโมยไป เห็นมีนำไปขายให้พวกร้านงานศิลปะ แถวชานเมืองค่ะพี่ แต่ทว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนนำไปขาย เพราะตอนที่นำไปขาย เขา ใส่ แมสปิดบังใบหน้า ไม่ยอมเปิดหน้า อ้างว่าเป็นหวัด เจ้าของร้านก็ไม่ได้เซ้าซี้อะไรมาก เขาเป็นคนชอบงานศิลปะก็เลยซื้อไว้ค่ะ เหรอครับ ถ้าอย่างนั้นก็ จัดการเรื่องรูปภาพที่โดนขโมยไป คืนมาให้ผมด้วยนะครับระดา ส่วนเรื่องรูปภาพที่โดนเผา ก็ช่างเถอะครับ เอาไว้มีเวลา ว่างค่อยวาดใหม่ก็ได้ระดาไม่ต้องเสียใจไปนะครับคนดี รณชัยเขาเอื้อมมือไปโอบไหล่ของผู้เป็นภรรยาถึงแม้เขานั้นจะรู้สึกเสียใจ แต่ทว่าด้วยความที่เป็นผู้ชายและเป็นผู้นำครอบครัวเขาจะแสดงอาการเศร้าโศกเสียใจ ให้เธอนั้นเห็น หรือมันก็ดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เขาจึงพยายามเข้มแข็งไว้และพูดปลอบใจเธอว่าเขาไม่ได้โกรธ หรือตำหนิเธอแต่อย่างใดในสิ่งที่เกิดขึ้น ตกลงค่ะพี่รณชัยเดี๋ยวระดาจะรีบจัดการให้นะคะ รูปภาพโบราณที่โดนขโมยไป 2-3 ภาพเดี๋ยวก็คงได้คืนค่ะ ส่วนรูปผู้หญิงที่พี่เป็นคนวาดเองก็ น่าเสียดายจริงๆนะคะ เป็นภาพที่สวยงามเหมือนมีจิตวิญญาณจริงๆ ระดายิ้มพึงพอใจแต่ก็แซงพูดจาปลอบประโลมผู้เป็นสามี ในใจของเธอนั้นรู้สึกเริงร่าเสียเต็มประดากับสิ่งที่เกิดขึ้น แถมสามีของเธอยังไม่ตำหนิเธอแม้แต่น้อย เธอรู้ว่าเขานั้นแพ้ มารยาหญิงที่ ตีหน้าเศร้าและ พูดจาอ่อนหวานเหมือนเช่นที่เธอทำ หลังจากนั้นผ่านมาประมาณ1 สัปดาห์ รูปภาพที่โดนขโมยไปก็ได้กลับคืน รณชัยเขานำไปเก็บไว้ในห้องเก็บงานศิลปะเช่นดังเดิม แต่เมื่อมองไปบริเวณที่เขานั้นเคยตั้งรูปภาพของน้ำ ชายหนุ่มก็รู้สึกเศร้าใจไม่น้อย เฮ้อ เขามองแล้วก็ถอนหายใจออกมา เมื่อทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่า เราคงมีบุญกันแค่นี้ ผมคงจะไม่วาดรูปภาพของคุณขึ้นมาใหม่แล้ว ขอเก็บความรู้สึก และความคำนึงถึง ไว้ในใจ ตลอดไปนะครับ ว่าครั้งหนึ่ง เคยมีผู้หญิงแสนสวยคนหนึ่ง ที่มาเป็นเพื่อนของผมในฝันทำให้ผมหลับฝันดีทุกคืน ถ้าหากว่าคุณนั้นไปเกิดในภพภูมิที่ดี ผมก็มีความสุขเช่นกันครับ ใช้ชีวิตให้ดีนะ รณชัยพูดแล้วเขาก็เดินออกมาจากห้องเก็บงานศิลปะพร้อมกับปิดล็อกประตูเอาไว้ ในระหว่างนั้น ระดาเธอกำลัง รู้สึกผะอืดผะอม หลังจากที่สาวใช้ นั้น ทำข้าวต้มแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวในข้าวต้มให้เธอ แหวะ ระดาอ้วก แล้วก็ ทำท่าผะอืดผะอมไม่หยุด รณชัยเขาเดินเข้ามาหาเธอด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ลูบหลังให้หญิงสาว น้องระดาไม่สบายหรือเปล่าครับ ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่รณชัย เนี่ยกินข้าวต้มเข้าไปทีไรคลื่นไส้ได้กลิ่นกระเทียมเจียวแล้วแทบจะทนไม่ไหวเหม็นเหลือเกิน เฮ้ย มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงครับ ปกติน้องระดาเป็นคนที่ชอบกระเทียมเจียวมากนี่ครับ เอ๊ะ หรือว่าคุณผู้หญิง จะตั้งท้องคะคุณรณชัยแอนเธออุทานขึ้นมาเสียงดัง ตั้งท้องเหรอ รณชัยและระดา ทั้งสองต่างก็มองสบสายตากันด้วยความรู้สึกตื่นเต้น มันก็เข้าเค้าเหมือนกันนะครับ ระดา คุณแม่ของผม เองตอนท้องผม ท่านก็เล่าให้ฟังว่า ท่านก็ได้กลิ่นกระเทียมเจียวเพื่อนก็รู้สึก คลื่นไส้เหม็นแล้วก็อยากจะอ้วกคล้ายๆกับระดานี่แหละครับ เยี่ยมจริงๆเลย นี่เรากำลังจะมีลูกกันแล้วเหรอครับ พี่ว่านะ ถ้าอย่างนั้นระดาทานอย่างอื่นดีกว่านะครับ จะได้ไม่คลื่นไส้ไม่เหม็น ไว้ทานอาหารเสร็จ แล้วพี่จะพาไปหาหมอตรวจให้แน่ใจนะครับ ว่าสิ่งที่เราสงสัยจะเป็นความจริงหรือเปล่า ค่ะพี่รณชัย ถ้าเป็นจริงก็ดีมากๆเลยนะคะ ระดาอยากมีลูกกับพี่รณชัยค่ะ ระดารักพี่รณชัยนะคะ ระดาโผเข้าสวมกอดผู้เป็นสามีด้วยความรักใคร่ หลายชั่วโมงต่อมาที่คลินิกเอกชนแห่งหนึ่ง หลังจากที่เข้าไปตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว คุณหมอก็แจ้งข่าวดีแก่ทั้งสองว่าทั้งสอง นั้นกำลังจะมีเด็กตัวน้อยๆ มาเป็นสมาชิกของครอบครัวของพวกเขาอีกคนในไม่ช้านี้ ทั้งสองสามีภรรยาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา รณชัยเขานั้นยิ่งรักและเอาใจภรรยาของเขามากกว่าที่เคยเป็น เธอนั้นต้องการอะไรเขาก็ไม่เคยขัด อยากไปไหนอยากทานอะไร รณชัยจะตามใจระดาแทบทุกอย่าง จนเวลาผ่านไป9 เดือน ก็ถึงเวลาที่ทั้งคู่นั้นเฝ้ารอคอย อูแวอูแว เสียงเด็กตัวน้อยๆ ที่นอนอยู่ในตะกร้า ร้องเสียงดัง ในระหว่างที่ระดาเธอนั้นกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ หลังจากที่เธอนั้นเพิ่งคลอดเด็กไปเมื่อคืนที่ผ่านมาและรู้สึกอ่อนเพลียจึงเผลอหลับไป รณชัยเขานั้นมาเฝ้าดูแลผู้เป็นภรรยาไม่ได้ห่าง ชายหนุ่มมองหน้าของเด็กน้อยที่เป็นเพศหญิง ซึ่งเป็นลูกสาวของเขาและระดาด้วยความรักใคร่เอ็นดู เด็กน้อยนั้นช่างน่ารัก แววตากริยาท่าทาง รอยยิ้มของเธอนั้นช่างเหมือนกับใครบางคน เสียจริงๆ เหมือนมาก รณชัยมองแล้วก็ยิ้ม เดี๋ยว จะตั้งชื่อ ลูกพ่อว่าน้ำนะครับ ดีไหมครับ รณชัยพูดพลางอุ้มเด็กแล้วก็ใช้จมูกของเขา ชนจมูกเล็กๆของผู้เป็นลูกสาว ระดาลืมตาขึ้นมามองแล้วเธอก็ยิ้ม พี่รณชัยคะ ลูกของเราหน้าตาน่ารักน่าชังหรือเปล่าคะ ลูกสาวของเราน่ารักมากที่สุดเลยครับระดา แล้วพี่ก็ตั้งชื่อให้เธอเรียบร้อยแล้วด้วย ตั้งชื่อแล้วเหรอคะ ทำไมไวจัง หญิงสาวพยายามขยับร่างกายของเธอ รณชัยเขารีบเข้ามา ใกล้ๆผู้เป็นภรรยา พี่ตั้งชื่อ ให้ลูกสาวของเราเรียบร้อยแล้วครับระดา นี่ไงครับ เขาพูดพลาง อุ้มลูกน้อยเข้ามาใกล้ๆผู้เป็นภรรยา ลูกสาวของเราพี่ตั้งชื่อให้ว่า น้ำนะครับ เพราะเธอมีแววตาและรอยยิ้มเหมือนกับรูปภาพของพี่ที่โดนทำลายไปเลย เหรอคะ ระดาพูดเสียงอ่อยๆพร้อมกับ ใช้สายตาชำเลืองดูผู้เป็นลูกสาวของเธอที่เธอนั้นเพิ่งคลอดออกมา แล้ว เธอก็ต้องอึ้งและนิ่งไปชั่วขณะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย บ้าที่สุด ระดาอุทานออกมาเบาๆ ฮะ ระดาว่าอะไรนะครับ พี่ได้ยินไม่ถนัด รณชัยเขาเอ่ยถามผู้เป็นภรรยาของเขาและจ้องมองหน้าของเธอ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ระดาแค่อุทานว่าน่ารักจังเลย ลูกสาวของเราน่ารักมากค่ะ พี่รณชัย ระดาเธอนั้น รีบตอบคำถามแก้เก้อเพราะกลัว ว่าถ้าพูดความจริงตามที่เธอนั้นรู้สึก ผู้เป็นสามี อาจจะไม่พอใจเอาได้ นี่มันเรื่องอะไรกันนะ ทำไมลูกสาวคนเดียวของฉัน เกิดมาต้องมีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึง กับ รูปภาพที่ฉันจ้างคนมาทำลาย ยังกับแกะ บ้าที่สุดเลย นี่จะตามหลอกจำตามหลอนฉันไปถึงเมื่อไหร่ ระดาพูดคนเดียวในใจ จากเดิมที่เธอนั้นตั้งใจว่าจะอุ้ม และหอมลูกสาวของเธอสักหน่อย เธอก็เปลี่ยนใจ และแกล้งโกหกผู้เป็นสามีว่าเธอนั้นเจ็บแผล และรู้สึกง่วงมากๆ เธอไม่กล้าอุ้มเด็กน้อย เพราะเหมือนกับรูปภาพที่เธอจ้างคนมาทำลายมากๆ เธอรู้สึกตระหนกและหวาดกลัว กับภาพที่เห็นตรงหน้า แกมันเป็นนางปีศาจชัดๆ ระดาพูดกับตัวเองพึมพำเบาๆ ในขณะที่เธอนั้นแกล้งนอนหลับ เพื่อไม่อยากจะมองเห็นหน้าลูกสาวที่เพิ่งคลอดของเธอ จบนิยายเรื่องเล่าก่อนนอนตอนที่ 6 แล้วนะคะทุกท่าน ส่งเพื่อนๆ และก็ FC ทุกท่านเข้านอนเหมือนเช่นทุกคืนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง นอนหลับฝันดีมีความสุขกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ